สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวผมนะ Force Spectre กับคอนเทนต์ Anime Adventure ใน อี พี ที่ สิบหกจุดห้า ครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ตัว mythic ทั้งสองตัวใน patch กูลครับ ว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยยังน่าใช้อยู่ไหม กับอาริมะที่เพิ่งจะ buff มา และเอโตะโยชิมุระครับ ผมจะให้คำตอบก่อนเลยแล้วกันครับว่าทั้งสองตัวเนี่ยไม่คุ้มที่จะสุ่มมาใช้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเหตุผลกัน หัวข้อแรกครับ ทั้งคู่เนี่ยมีตำแหน่งเป็น damage หลัก ดี พี เอส จ๋าๆเลย ถ้าถามว่าอ้าว ดี พี เอส มันไม่ดีเหรอ มันดีครับ แต่ทั้งสองตัวเนี่ยเบามาก เบาในขณะที่ถ้าเทียบกับตัวเก่าเช่นกันอย่างอุนคิโอล่า อุนคิโอล่ายังดีกว่าค่อนข้างมากเลย ยังอยู่ที่หัวข้อตำแหน่ง ดี พี เอส อยู่นะครับ พอถัดไปเลยคือไม่มีความสามารถเฉพาะตัวที่เป็นอรรถประโยชน์ครับ หากนึกไม่ออกก็เช่นความสามารถในการ slow frozen หรือการลดเกราะเป็นต้นครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยไม่มีความสามารถเหล่านั้น ทำให้ตัวเลือกในการใช้งานของทั้งคู่เนี่ยน้อยลงไปอีกครับ หัวข้อต่อไปครับคือค่าอัพที่แพงมาก แน่นอนครับสำหรับตัว ดี พี เอส late game ยังไงก็ย่อมมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะเอโตะครับที่ค่าอัพเนี่ยแพงหูฉีกเลย อันนี้คือปัญหาคร่าวๆที่ตัวอาริมะกับเอโตะมีครับ ยังไม่นับรวมปัญหาที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นต้นเกมไม่ได้นะ เพราะนั้นผมขอไม่กล่าวถึงแล้วกันครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวเก่าแล้วเนาะ เรามามองกันดีกว่าครับว่าเราจะทำให้ทั้งสองตัวนี้เล่นได้ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง วิธีที่หนึ่งครับคือสุ่มนิสัยรุกให้ทั้งคู่ แนะนำที่สุดเลยคือ unique ครับ หากได้ unique มาเล่นได้แน่นอนครับ เพราะ damage คูณเยอะมาก ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเล่นได้แบบมีประสิทธิภาพขึ้นครับ วิธีที่สองครับคือ Reroll Potential อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ วิธีนี้เนี่ยแก้เฉพาะจุดได้เลย ว่าคุณอยากแก้เรื่อง damage ความเร็วการโจมตี หรือระยะการโจมตี ให้ตัวละครของคุณมีประสิทธิภาพในการเล่นได้ดียิ่งขึ้น สามครับหา relic มาใส่ให้ อย่างของอาริมะที่เป็นการตีเวทล้วน ผมแนะนำเป็นนาฬิกาทรายครับ Miracle Timepiece ตัวของเอโตเนี่ยจะเป็นใบ cover ห้าแฉกครับ วิธีที่สี่ครับ วิธีสุดท้ายคือการติดคำสาปครับ โดยการใช้นิ้วสุพนะมาสุ่มคำสาปให้ เริ่มจากตัวอาริมะก่อน ผมแนะนำคำสาปลดความเร็วการโจมตี แต่เพิ่ม damage ครับ ส่วนตัวของเอโตเนี่ยผมแนะนำเป็นลดระยะการโจมตี แต่เพิ่ม damage ครับ สาเหตุที่ต้องเพิ่ม damage เนี่ยเพราะว่าทั้งคู่นั้นเป็นตัวเก่าที่ damage เบามากครับ ถ้าเกิดเทียบกับ ดี พี เอส ตัวอื่นๆนะ สำหรับเนื้อหาการวิเคราะห์สอง mythic จาก patch กูลก็หมดลงเท่านี้ครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะพอใจกับคุณภาพของคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอให้ท่านผู้ชมยังมีความสุขกับเกม และตัวละครที่คุณรักต่อไป สวัสดีครับ